วันนี้พาแม่มาเก็บต้นสะเดาค่ะทุกคน สวัสดีนะคะทุกคน สะเดาฝรั่ง ต้นอาสกนะคะ อาสก นี่สะเดาเนี่ยเห็นไหมแม่ นี่ยอดหนึ่ง แม่แกบอกอยากเก็บไว้แช่แข็ง ใช่ไหมแม่
ใช่
เนี่ย เริ่มจะแก่แล้วแม่
ไปกินหน้าฝน
<laughs> เริ่มจะแก่แล้วไปะลุยต่อแม่ไปะ แม่สวัสดีเพื่อนๆหน่อยแม่
สวัสดีค่ะ หมวยก็พามาเก็บสะเดาลูกเอ้ย
<laughs> ไป <laughs> ลุยค่ะ นู่น อ้าว
ช่วงนี้ก็ใช่
โอ้อันนี้มันสูงแม่ ไม่ถึง สงสัยเราต้องไปเอาตรงสะพานแล้วมั้ง
น่าจะใช่ตรงนี้
อันนู้นก็ใช่แต่ว่ามันรกเหลือเกิน เราคงไปไม่รอดอ่ะ อันนี้เคยพาเพื่อนๆมาเก็บ แล้วนะคะนี่ ต้น เชอร์เวนนะคะ ใช่ไหม <laughs> เชอร์เวน ที่เขาจะมีกลิ่นแบบ ขนมลอกริสนะคะ สปันเชอร์เวน ผักป่าตอนนี้เยอะนะทุกคนนะ มีทุกอย่างอะ่ะ ตามพื้นก็มี เนี่ย เอ็นยืด หญ้าเอ็นยืด เนี่ย เอ็นยืด ดอกไม้ก็สวยค่ะ แม่ลุยเก็บสะเดา สะเดานะต้น น้อยๆเต็มเลยแม่ข้างใน
โอ
แต่ว่ามันรกเราไปไม่ถึง
้ ถึงเดี๋ยวแม่
จะดีแล้วแม่
ไม่เป็นไร
มันรกนะ
ไม่ค่อยเนี่ย
แม่ลุยเข้าป่า แปลตรงสะพานก็ได้นะแม่ ตรงนู้นอย่าไปเลย เพราะว่าไอ้นั่นมันมีไอ้ตัวไอ้นั่นอะ
ไปเป็น
โรยู ไอ้กวางป่าอยู่นี่
กวางป่า
<laughs> ตัวกวางป่ามันชอบมีไอ้นั่นอะ
อ๋อ
ตัวเฮฟมันเยอะ <laughs> นั่นแหละ
เฮ็ดใช่ไหม
อย่าไปเลย ปะเดี๋ยวพาไปดู ตรงนู้นมีอีกต้นนึงแม่ ต้นใหญ่ แต่ว่ามันแก่แล้วมั้งแม่แถวนี้
ก็ไม่เป็นไรเราดู
เดี๋ยวเราไปเอาตรงสะพานก็ได้
ฟัน
นะแม่ ฮะ
แม่มาเจอ
มี สงสัยต้องไปเอาตรงสะพานนะ โอ้ยเรามาช้าไปเนาะแม่เนาะ
ต้นใหญ่
จ้ะ ต้นใหญ่มากเลย อ่ะเดี๋ยวหมวยโน้มกิ่งไงมา
โอ้
อ่ะ
มีไหม
แม่ดึง แม่ถอด แม่เด็ด มันไม่อ่อนนะแม่ มันแก่นะ
ยอดมีไหม
มันแก่นะ
แต่ส่วนมากถ้าแก่เราจะไม่มียอด
เราสงสัยต้องไปเอาตรงสะพานแหละ
ปล่อย
เนาะ ปล่อยเนาะ
ต้นเล็กๆเป็นปะ
อืม อันนี้ มีแต่แก่ๆ อันนี้ไม่ใช่ ตรงนู้นใช่แต่ว่ามันแก่แล้ว
ไป
ต้นนึง
เก็บได้ละพอแล้ว
พอเนาะไปเอาตรงสะพานเนาะคนคะเหมือนพาแม่มาเก็บดอกหญ้าหวาน
เอาไป
นี่ไงแม่
โอ้เป็นนี่เลย
หญ้าหวาน จ้ะ นี่ไง
โอ้ นี่
โอ้ยแต่ไม่รู้ว่าของใส่แก่แล้วเนี่ยนี่เหนียว แล้วเราต้องเอาอ่อนๆมั้งเออเอาอ่อนๆน่ะ แก่แก่มากเหนียวไม่ต้อง นี่ไงดอกหญ้าหวาน ทุกคนนะไหน เนี่ย เยอะอยู่นะข้างทางเนี่ย <laughs> ข้างทาง
กินไปเลยไหม
เอา เห็นบางคนเขาก็ไปลวกนะแม่ ลวกกิน
โอ้เป็นนี่เจ้ายาหวาน ที่ลง
แม่เอาทั้งต้นเลยนะ <laughs> อ่ะไปชิมหน่อยนึงพอนะเลือกไปเยอะเนี่ยทั้งแถบเลยแม่
กินแล้วทั้งต้นเลย เอาชิมดูก่อน
<laughs> ชิมดูก่อน
ไปลูกมากเดี๋ยวเขาจะด่ามึงเก็บทำไม
0,000นี่เอาไปชิมก่อน ขอนะคะขอไปชิมเนาะยังเยอะมาก
โอ้ยมีคนเก็บนะหมวย
เยอะมากหนุนทั้งแถบเลย
เนี่ย
ใช่ไหม
รอยมีคนเก็บ
มีนะ
อ๋อเนี่ย
อุ้ยต้นเต็มเลยแม่แถวนี้
พวก
หืม
เมืองไทยก็บอก
ผัก
หญ้าหวานเอาไป
หญ้าหวาน
อ๋อ เอาไปทำกาแฟ
เวลาบานแล้วเขาจะมีดอกสีเหลืองไม่เหลืองก็เป็นสี
ไม่ต้อง
สีแดงแดงโอโร
เขาไม่ได้ใส่น้ำตาลก็บอกใส่หญ้าหวาน
อื
ลงไปแล้วมันก็หวาน
ม ใช่ไหม
อ๋อ
อืม
โอ้เป็นนี่เจ้ามีของ
ดอกหญ้าหวาน
ไม่เคยเห็น เอาไปแค่นี้ก่อน
ปะ
ถ้าอร่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีไป
อืมเอาไปชิมคนละกำกันเนาะแม่เนาะ
อ๋อเหมือนแม่น้อยเดี๋ยวเอาไหม
ไป
เก็บมา
แม่เลยอย่าหล่นลงไปนะ <laughs> เดี๋ยวกลิ้ง
โอ้ที่มันแข็ง
<laughs> เดี๋ยวกลิ้ง
เออเนี่ยรอยก็
ดอกหญ้าหวานมีแต่ยาง
เก็บอยู่ไป พอเจ้า นามก็เคยเอาไปกินกันเนี่ย
ใช่
หวานน้ำเหมยเนี่ย
อ๋อ นาเป็นคนบอกเอง <laughs> นาเป็นคนบอก
อ๋อ
ลองตัวเองลองไปกิน
เก่งนะเนาะ
อืมเก่งเก่ง
ลองดู
สาวนา อ้าว
เอาไปลองกินแล้วถ้าอร่อยเดี๋ยวมาเก็บอีก
มันเป็นยางนะแม่
อ๋อ ร้าน
แม่มันจะมียางยางออก
ร้าน
Mamma.
<laughs> Var det gott?
Mm.
Mm.
Jag får äta i fred nu.
<laughs> En tugga till då.
Mamma.
Mm, hej. Vad glad du ser ut.
Mm.
Mm. พ่อกับลูกสาวช่วยกันสร้าง <laughs> วันนี้เอมมี่มาช่วยพ่อเขา ไปถึงไหนละสองพ่อลูกนี่ช่วยกันนี่ Det blir så mörk.
Kan du sträcka upp det här långa röda passet då?
อืมเดี๋ยวหมวยไปเอาไอ้ สีแดงอันนั้นให้
Svårt att lita på
เชนก่อนนะคะ
motorn är delan.
<laughs> Jag har gjort det. นี่ลมแรงมากเลยทุกคน อันนี้คือต้นเชอร์รี่ดอกเต็มเลย เชอร์รี่น้อย Körsbär. Ja, jag fick av Johanna. Ja, man ska klippa in den. <laughs> Klippa in varje år det blir inte jätteträ. พาไปดูหลุมศพที่พักผ่อนลูกชายหมวยนะ ลูกชายน้อย ที่พักผ่อนลูกชายนะคะ ตรงนี้นะ มีไว้ต้องมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เขาแล้วเนี่ย แบตเตอรี่หมด นี่นะคะบริกสตันแมวของหมวยอะแมวตัวผู้อะนอนอยู่ตรงนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ที่อยู่ในคลิปวิดีโอบ่อยๆนะเขาจากพวกเราไปแล้วนอนอยู่ตรงนี้ ขยายกระถางพริกนะคะ พริก นี่ชื่อของพริกเขา Bird Eye Demon นะคะ จะเป็นพริกเม็ดเล็กๆ ที่ดูในรูปนะ สวยมาก ปลูกเป็นปีแรกนะคะ กิ่งแขนงเขาเยอะมากเลยทุกคนดู กิ่งแขนงเยอะมาก